หัวใจ happy ค่ะตอนนี้
happy ยังไงในความหมายของเราลูก
เออ
ก็อย่างอย่างที่บอกไปว่าค่ะว่าว่าเรามีคนที่เราคุยด้วยแล้วก็ศึกษาอยู่ ตอนนี้เราก็ยังคุยกันอยู่
เออ
<laughs> ก็คุยไปในทางที่ดีค่ะช็อกอยู่พี่พี่ไม่เคย
ช็อก ช็อกอยู่เหรอ ช็อกอยู่
เพราะปกติ
มา soft เลย
ปกติคำถามนี้กี่ท้ายๆพี่ว่าพี่เอาเริ่มก่อนหรือค่อยถามงานละครที่หลัง
เออ
โอเค
แบบใหม่
ค่ะ ก็หัวใจก็ชมพูอยู่ค่ะ
โอ้
มันมันเราจะได้เห็น รูปร่างหน้าตาเขาเมื่อไหร่
จริงๆก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะ
เออ
หมายถึงว่าคือคือเวลามุกจะไปไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตัวมุกก็ไม่ได้ปิดว่าแบบเออเราจะไปกินข้าวหรือเราจะไปไหนอะไรยังไงกับใครแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายรูปหรือพูดออกมาตรงๆจริง ๆ จังๆ หรืออะไรขนาดนั้น เพราะว่าตัวมุกเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ชอบความสงบแล้วก็ไม่ค่อยแบบจะจะเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดหรือบอกใครๆมากมาย
อ่า อ่าอ่า ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราไหมเวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไม่มีค่ะถ้าถ้าถ้าแบบชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะคือแบบเราก็ไปข้างนอกแบบกินข้าวเจอคนในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราเราก็ปกตินะคะ เราไม่ได้หลบหรือว่าทำเป็นว่าเราไม่รู้จักกัน
ไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นใช่ไหมไม่ใส่แมสอย่างเงี้ยเหมือนในละคร
ไม่ไม่ไม่เราเราปกติเลย แต่ว่าแค่เราอาจจะไม่ได้เออโชว์ภาพมันออกมาว่าเราไปกินข้าวด้วยกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาไปคนก็ฮือฮาไหมเพราะปกติเขาไม่ค่อยเห็นมุก
เขาก็แบบ
ใน part นั้น
ซุบซิบซุบซิบว่าแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่เป็นข่าวหรือเปล่า
มากับใคร
ละครละคร
อ่ะไม่เขาเขาเขาก็จะมีแบบแอบสงสัย เพราะว่าเวลาหนูไปข้างนอกเงี้ยหนูจะแบบชิลมาก
อาจจะ
แล้วก็แบบหน้าสดมากแล้วก็แบบแบบชิลชิลเลยอ่ะเขาก็จะมีความแบบ
อ่า
ใช่หรือเปล่าแต่คุณคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินตลอด
แสดงว่าเราก็เห็นบรรยากาศมูลรอบข้างที่เขามองมา
ซุบซิบซุบซิบยังไง
ก็ก็ซุบซิบว่าเอ้ยใช่ใช่คนนี้หรือเปล่าเห็นเขาเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นว่าเอ้ยนั่นมุกดาดิเขามากับคนคุยเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเขาบอกนี่หน้าคล้ายมุกดา
ไม่มีค่ะ ไม่เป็นหนูนี่แหละใช่
ก็คือมุกดาเลย แต่ว่าเราก็สบายใจที่จะแบบว่าไม่ได้ปิดไม่ได้บัง
ไม่ได้ปิดค่ะ ก็อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไป แต่ว่าเราอยากจะแบบ เอ่อพูดมาตรงๆขนาดไหมขนาดนั้นไหมนะตอนนี้เราเราก็ยังค่ะแต่ถามว่าเรา happy ไหมเราศึกษากันกันอยู่นะจริงๆนะตอนนี้
สบายใจไหมกับความสัมพันธ์นี้
สบายใจค่ะสบายใจก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนและไม่ได้มีอะไรที่กดดันซึ่งกันและกัน เราก็แบบเป็นตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ถามใน part ของความเป็นอาชีพของเราคิดว่าถ้าเราเปิดตัวว่าเรามีแฟนมันจะมีผลกระทบกับเรา
ถ้า ถามว่าผลกระทบมีไหมหนูว่าคงมีนิดหน่อยละค่ะแต่ถามว่า หนูยึดนิสัยตัวเองดีกว่าว่าคือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตัวมุกอ่ะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้ว แต่ถามว่าเราเราเราพูดออกสื่อไหมว่าเรามีเรารับรองเรามีแน่นอนค่ะแต่ว่าด้วยนิสัยเราจริง ๆ เราแค่เป็นคนไม่ชอบเปิด
อืม
อืม ไม่ค่อยชอบเปิดเฉยๆ
แล้วมันจะมีผลต่อความจิ้นของเราไหม
หนูว่าทุกๆคนเข้าใจแล้วค่ะตอนนี้มุกว่าคือการการทำงานของเราอะเราเราชัดเจนแล้วว่าเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่มากๆคือยังไงเราก็ต้องอยู่อยู่ตรงเนี้ยเรายังมี character อะไรที่เราต้องเล่นแล้วก็ยังต้องเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายฉะนั้นมุกก็ก็ดีใจที่ทุกวันนี้แฟนๆทุกคนก็พยายามเข้าใจในในมุมมองการทำงานมากขึ้นว่าอ่ะอันนี้คืองานน้องเต็มที่ในส่วนของงานแล้วก็ support เราไปในทิศทางนั้น
อืมแต่หลายคนบอกว่ามุกโชคดีเพราะว่าคนอินจากในละครมากกว่าอินจากการใช้ชีวิตจริงคู่กับเข้ม
ใช่ค่ะก็ก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกดีเหมือนกันที่ไปในทิศทางนั้นเพราะว่าเราก็เต็มที่กับงานเราจริงๆเราอยากให้ทุกๆผลงานเราออกมาดีถ้า
อืม
ถ้าถ้าแฟนแฟนรักเราในแบบ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้มันมีน้ำตรง
อ่ะต่อค่ะ
ถ้าถ้าแฟนแฟนรักเราจากแบบเออจิ้นในละครอะไรเงี้ยเราเรา happy เรารู้สึกว่าอ่ะ เราสองคนมีเคมีที่ตรงกันแล้วทุกคนก็รักเราในตัวละครนั้นค่ะ
อืม อืม แล้วเขาว่ายังไงบ้างเวลาไปไหนมาไหนกับมุกดา คนคนนั้น
ก็ปกติค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีอะไรเราก็แบบชิลๆใช้ชีวิตปกติเลย
มันต้องมีฤกษ์มียามนะที่แบบว่าจะให้ทุกคนได้เห็น
เปิดตัว
เออ
เริ่มเปิดตัว
เริ่มจากติ่งหูทางคิ้วหรือว่ายังไงหรือว่าอีโมจิ
ตลอดสิบปีไม่เคยมีเลยนะคะพี่
เออ
ก็ใช่กับพี่เลยตื่นเต้นอย่างพี่แค่สิ่งในหัวพี่แค่ถามว่าเออความรักเป็นยังไง
ใช่ไง เมื่อไหร่นะอย่างเงี้ย
หนูว่ายากมากด้วยนิสัยตัวหนูเพราะว่าหนูแค่เป็นคนแบบ
อ่าใช่เข้าใจ
เป็นคนแบบนี้จริงๆถามว่า จะมีอะไรภาพหลุดอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นนะหนูหนูไม่ได้ซีเรียสนะคะหมายถึงว่าที่เจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าถ้าจากตัวหนูอะหนูอาจจะต้องแบบยากยาก
อ่าอ่า introvert หน่อยๆอ่ะ
นะ
เราเป็นคน introvert หน่อยๆที่แบบว่า
introvert จัดเลยค่ะไม่หน่อย
เออเออเออ
ใช่ ยากยาก
ก็รอลุ้นกันต่อไป
รอลุ้นกัน
พี่ลุ้นได้ใช่ไหม